ไม่ถูกแล้วนะคะ แว่นตาเริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน เริ่มใช้ไม่ได้แล้ว ขออนุญาตขอ แว่นตา หาแว่นตาใหม่ก่อน อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปหาแว่นตามานะจ๊ะ เดี๋ยวขอ อนุญาตขอหาที่เช็ดแว่นก่อนค่ะ อืม ไหนเนาะ ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เช็ดแว่นก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เช็ดแว่นแป๊บหนึ่งค่ะ มองไม่ชัดเลย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ กระดาษเช็ดแว่นนะคะ มันมัวค่ะทุกคนค่ะ นี่ เช็ดก็จะดีขึ้นนะทุกคนเห็นไหม แตกต่างเลยเนาะทุกคนนะคะ อ่านะคะ ใครที่ใช้แว่นก็หามาใช้กันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะปักตะกร้าไว้ให้ค่ะทุกคนนะคะสำหรับที่เช็ดแว่นนะคะ นี่ใสแล้ว โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว มาสวดมนต์กันค่ะทุกคน จัดระเบียบแป๊บหนึ่ง วันนี้ก็ยังเป็นวัน ปกติอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะทุกคนนะคะ เมื่อวานก็เตรียมตัวว่าอพยพนะก็ไม่ได้ไปนะวันนี้ก็ ไม่ได้ไปนะคะทุกคนนะคะ ด้วยภารกิจการงานเราด้วยเนาะนะคะ ไปไม่ได้ค่ะทุกคนก็เลยความพร้อมต้องมีนะคะ อย่างเช่น เนี่ยคือชุดนอนนะคะ ชุดนอนนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็พร้อมที่จะ มีความพร้อมอะทุกคนนะคะในการ เดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะก็ บอกเพื่อนๆเหมือนกันเนาะที่ยังไม่ได้อพยพนะถ้าแบบเราต้อง อยู่กับบ้านอยู่นะคะก็ อย่างน้อยๆนะคะก็ การแต่งเนื้อแต่งตัวนะก็ไม่ควรจะเป็นชุดนอนที่ สบายเกินไปก็ แต่งตัวให้แบบมีความพร้อมด้วยนะคะใน สภาวะแบบนี้เนาะนะเพราะว่า เหตุการณ์มันไม่แน่นอนนะคะทุกคนนะคะก็เนี่ยใส่เสื้อใส่แบบ ได้ทุกได้ทุกโอกาสนะคะทุกคนนะคะอืม ค่ะนะคะ เดี๋ยวมาสวดมนต์กันเลยเนาะนะคะ <coughs> อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังคมัทเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังคมัทเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพเม โทสังคมัทเมพันเต ปานาปิตาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุนิชาจราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาตทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สารัญชังสัสเสนังสัพพันธุงนริตัง ปาริตานุภาโวสัทธารคันตุติภาริตวานามิตาสะเมตตาภัทันตา อวิกิตตาจิตตาปาริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขารตะเตจันตะลิเข วิมาเนทีเประเทจะคาเม ตารุวนาคาหเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชาลทละวิสเม ยะคะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสนวกาโล อะยัมพทันตาธัมมัสสนวกาโล อะยัมพทันตาธัมมัสสนวกาโล อะยัมพทันตานะคะ คุณธนิชานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณน้อยนานะคะอืมวันนี้ แม่สวยเหรอคะ <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะ เตรียมพร้อมนะคะลูกเตรียมพร้อมในการ อ่า มันช่วงอยู่ในในเหตุการณ์ที่ต้องอพยพนะคะ ก็ เตรียมพร้อมนิดนึงนะคะนะคะ เตรียมพร้อมนิดนึงก่อนที่จะ พักผ่อนแล้วก็นะคะ ต้อง ใส่เสื้อผ้าให้มันดูแบบ คล่องตัวนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่รู้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยเราก็ พร้อมนะคะ พร้อมตลอดเวลานะทุกคนนะคะ ก็บอกเตือนทุกคนเลยนะ ถ้าหากว่า อยู่ในเขตแนวชายแดนนะ ก็เออนะ ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรอยู่ก็แล้วกันเนาะช่วงนี้ก็นะคะ ก็ มัน ฉุลหุกขึ้นมาเราคิดอะไรทำอะไรกังวลอะไรอยู่ก็ กันเตรียมพร้อมในการ ใส่ใจนะสวดมนต์กันต่อเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต คังสรณังกัจฉามิโสภะคะวาวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ โค อุชุปฏิปโนรณิโย อนุตตรัง ปุญญาเขตังโลกาสาตินะปนาลวกะมัคคะรังอติมัตตคุ ง ทาวคิตกะมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตจัสสาภวตุเม อิทิปิสัง ยะพุทธนังชนะกายะมันเช เกตุง พิโรปิตัง วิพุทธังมหิทธิงปุเรนะเทระพุจเคนะธรรมปยันโต อิทูปเทสะวิธินาจิตวามุนินโทเทนะสุหาทานัง ญาณาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตจัสสาภวตุเมชยมังค ลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอันกถาการุณิโกนาโถหิตยาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเมชยมังคลังชยันโต โพธิวิทโยโหหิชยันโสชยมังคะเลอปะราชิปลังเกสีเสอภิเสเกสปะพุทธานัง อากปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุทิตัง สุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพระมะ จาริสุปทักขังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังมโนกัมมัง เตปทักขินาปทักขินากัตตวานะนพันทันเทปทักขิเน ภาวตุสัพพมังรักขันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาสุธีภวันโตเมภวโตสัพพมังรักขันโตสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุธีเมภวโตสัพพมังรักขันโตสัพพเทวตา อาอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยระโคนายังวิระหิงสา วิรัทสีวิรัทสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมามีมามะพุทธัสสะสวะโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือสัมปติชามินาสังสิโม พรหมาจะมหา เทวายันตุมาจะมหาเทวา มหาลาโภภวันตุเมมิเตพะหุพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วีระทโยระโคนายังวิระหิงสาลือลือ นะคะสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณธนิชานะคะเออนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัพเพเปปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขจันตุ เทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทเจนะรักขัง พันธามิสัพพโส อหังสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโกโหมิข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาเวโรโหมิให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาปยา ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายอานิโคโหมิข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตนัง ปรหะ หะรามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรเลยอาปยาปชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้เบียดเบียนเลยอนิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาและบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาและบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมพระ คารูปชายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคารูปชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูบาอาจารย์ ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันติจักกัมมังอสันติจักกัมมัง ข้ามันตุเมอโหสิกัมมังภวันตุเมกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีจงยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าแม้แต่กรรมใดที่ใครทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมยกไฟพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าจะได้ไม่มีเวรกรรมกันตลอดไปด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเทอญนิพพานะปัจจโยโหนตุ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ <laughs> เริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงแล้วนะคะ นะ ขออภัยด้วยนะนะ อาจจะแสดงกิริยาไม่ เสียมารยาทนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ อืม ง่วงง่วงนะคะ อิมินากตะปุญเญนะ ด้วยผลกรรมดีที่ข้าพเจ้า ได้สวดมนต์ภาวนาครั้งนี้ ข้าพเจ้านางบุษบา ศิลาทอง ขอตั้งจิตอธิษฐาน หากการใดข้าพเจ้า ยังเวียนว่ายในวัฏสงสาร ขอให้พลันพบแต่พระพุทธศาสนา เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิสมบูรณ์ด้วยธรรมสารสมสารสมบัติ ไร้ความขัดสนดลจิตให้ทำแต่กรรมดี จิตข้าพเจ้าจะถึงนิพพานในอนาคตการข้างหน้าด้วยเทอญ นะขอบคุณค่ะขอบ ทิติพรใช่ไหมนะ ทิติขอ ทิติพรมีหรือเมนี่แหละนะคะขอบคุณนะคะนะ อ่านะทักทายทักทายค่ะขอบคุณค่ะนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาทิมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะนะคะมาสวดมนต์ไหว้พระกันนะคะ ก็นี่นะคะสวดหน้าหิ้งพระนะคะอ่านะมีองค์พระอยู่ข้างบนนะลูกนะนะคะอ่านี่ นะคะ นี่องค์พระของแม่นะนะนี่ นะ ชีวิตบ้านๆนะลูกนะนะเป็นชีวิตบ้านๆนะคะก็ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ ไม่มีโต๊ะหมู่บูชาไม่มีอะไรมากมายคือจริงๆก็พอจะมีปัญญา สั่งมาได้นะสำหรับโต๊ะหมู่บูชานะคะแต่ว่า มีแมวเยอะอ่ะทุกคนนะคะ แมวตอนนี้มีอยู่ สิบสองตัวนะคะสิบสองตัวแล้วเวลาเขาซนน่ะ ถ้าเขาปีนเขาอะไรมานะนะคะ องค์พระก็จะ อาจจะได้รับความเสียหายได้นะคะแม่ก็เลย ไม่เอาแล้วนะคะก็ ก็ตั้งแบบนี้นะคะตั้งเป็นแบบนี้ดีกว่านะนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณนะคะทุกคนนะคะก่อนนอนนะคะอ่านะวันนี้ อากาศอากาศ นะคะแม่บุตรก็ค่ะประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะบางทีถ้า ทำงานเลิกดึกก็จะประมาณสามทุ่มก่อนนอนนะ ก็ถ้าหนึ่งแบต โทรศัพท์เนาะแบตเตอรี่เรา ไม่หมดไม่อ่อนอย่างเงี้ยนะชาร์จทันก็ สวดมนต์ก็จะมาตั้งไลฟ์ด้วยนะอืมอันนี้ก็ เป็นประจำอย่างนี้นะคะอืม <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอ่า อ่านหนังสืออะไรให้ทุกคนฟังดีนะ หนังสือหน้าหิ้งพระแม่นะมีแต่หนังสือธรรมะแล้วก็หนังสือเกี่ยวกับ ตัวเลขค่ะทุกคนนะคะเป็นคนที่ชอบในศาสตร์ตัวเลขนะ ทุกคนเกิดมันเกิดวันที่อะไรนะคะเกิดวันที่อะไรนะเนี่ยแม่จะดูเลขให้นะนะว่าตรงตรงไหมนะ อืม หนังสือเล่มนี้ก็เป็น ตัวเลขต่างๆเลยนะคะ ไม่ค่อย กล้าไปดูดวงอะไรเท่าไหร่ก็เลยแบบ ส่วนมากก็จะซื้อหนังสือนะคะซื้อหนังสือดูเอานะคะ นี่มาดูตั้งแต่วันเกิดเลยนะคะ ทุกคนนะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ อ่านะอ่าหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วก็ มาอ่านให้ฟังนิดนึงนะคะ มีใครเกิดวันที่อะไรนะอ่านอ่าเดี๋ยวแม่จะอ่านให้ฟังลักษณะคนที่เกิด วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเนาะดูว่าตรงไหมนะคะ เอาวันที่หนึ่งก่อนนะคะอืม ก็บอกว่ามีความรู้เป็นผู้นำเป็น ตัวของตัวเองสูงนะอ่าค่อนข้างจะ อ่าเขาเรียกว่าบ้ายอนะชอบให้คนยกย่องอะไรประมาณนี้นะก็จะอ่ารู้สึกดีนะคะ ก็เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและก็พลังกล้าหาญ และ ไม่ก้มหัวให้ใครนะเอาแต่ใจตัวเองนะเออ นะแต่ว่า อันนี้เอาแต่ใจตัวเองอ่ะคือแบบถ้า ถ้าคนที่เขามีความรู้เขาก็จะจะรู้สึกตัวนะแต่คนคนไม่ค่อยรู้จักตัวเองเท่าไหร่หรือว่าคนมีความรู้น้อยก็จะไปตามอารมณ์เป็นส่วนใหญ่นะสำหรับหมายเลขหนึ่งนะนะอ่าเป็นคนเกิดวันที่หนึ่งแล้วก็ ชอบออกคำสั่งด้วยนะมีอำนาจนะอืมชอบแบบอืม ชอบเป็นผู้นำอ่ะแล้วก็ ชอบแนะนำชอบให้ความรู้อะไรประมาณนี้เนาะทุกคนนะก็จะอ่าค่อนข้างจะชี้นำมากนะบางคนก็ทำให้คนเขาไม่ชอบได้เนาะนะ มีอำนาจมีบารมีนะชอบเป็นหัวหน้านะ แล้วก็เป็นคนที่รักลูกน้องด้วยนะนะเป็นหัวหน้าแล้วก็เขาก็รักลูกน้องด้วยนะบางครั้งก็สามารถรับผิดชอบแทนลูกน้องได้อีกนะคะ รักความก้าวหน้าแล้วก็ชอบในสิ่งต่างๆด้วยตนเองนะคะเป็นคนอารมณ์ อา อาจจะว่ารุนแรงก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะอาจจะ หงุดหงิดง่ายนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับคนเกิดวันนี้นะคะ อุปนิสัยก็ คนที่เกิดวันที่หนึ่งก็จะ กำหนดเป้าหมายของชีวิตไว้สูงนะแล้วก็ จะทำทุกอย่างด้วยความทุ่มเท เพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้นมีความ หยิ่งทะนง ไม่ชอบง้อคนด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าตนเองมีปัญหาหรือกำลังผิดหวัง หรือแม้แต่เพื่อนสนิทก็ไม่ไม่ต้องการให้รู้นะแล้วก็เป็นคนหลงรักคนง่ายแล้วก็ รัก จริงรักจังด้วยนะเออ แต่ จะไม่ยอมบอกให้อีกฝ่ายรู้นะอันนี้ก็เออคนสมัยวันที่หนึ่งเนี่ยนะ ก็ค่อนข้างจะมั่นใจตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกด้วยนะ จึง เป็นไป เพียงความรักที่อยู่ภายในใจชีวิตจึงมักลงเอยด้วยการ อยู่คนเดียวนะคะสำหรับคนเกิดวันที่หนึ่งนะคะนะมีใครที่แบบใช่ไหมนะคะใช่ไหมมีใครเกิดวันไหนแม่จะอ่านให้ฟังนะมันมีถึงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ดเลยนะคะอันนี้เฉพาะวันที่ไม่เกี่ยวกับเดือนนะคะอ่านะลองทักมานะลองทักมานะคะใครอยากทราบวันที่อะไรของ อ่าตัวเองอะว่าอ่าตรงไหมนะคะ อ่า นะคะ อ่านะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่าต่อไปนะคะวันที่สองนะคะวันที่สองมาดูวันที่สองนะคะอ่าวันนี้ก็ อ่า เอาวันที่หนึ่งกับที่สองก่อนนะกันเนาะนะคะอ่าวันหลังค่อยอ่านวันต่อไปนะหลังจากสวดมนต์จบทุกวันเนาะทุกคนเนาะ อ่าก็บอกว่าวันที่สอง เกิดวันนี้จริง อ่ามีอ่ามีจริต กิริยา ชดช้อยนะเป็นคนที่สวยงามนะสวยงามนะคนวันที่สอง มีความสวยงามน่ารักเรียบร้อยนะอ่ารักการแต่งตัวนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ อ่า แล้วก็ อารมณ์อ่อนไหวด้วยนะจึง มักคล้อยตาม คนรอบข้างได้ง่ายนะเออใครพูดอะไรก็เชื่อเขาง่ายเนาะใช่ไหมคนวันที่สองเนี่ยค่ะ อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะเออ เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมนะอืมเป็นคนที่ขี้น้อยใจนิดนึงนะคะสำหรับ อ่าวันที่สองนะคะแล้วก็มีความ อ่อนหวานนะคะเป็นคน รักเพื่อนรักพวกพ้องนะ อ่าคิดถึงพวกพ้อง ก่อนตนเองเสมออ่านี่นะคะใครที่ รู้มีเพื่อนเป็นคนเกิดวันที่สองนะทุกคนนะคะถือว่าคุณมีเพื่อนที่ดีที่สุดเลยนะเพราะเพื่อนเขาจะ คนเกิดวันเนี้ยจะเป็นคนที่ รักเพื่อนนะรักเพื่อนมากนะ แล้วก็ชอบ เป็นคนที่ สมาคมนะคะมีความ ประนีประนอมสูงนะ แล้วก็รู้จัก ความต้องการของผู้อื่นด้วยแล้วก็ไม่ไม่ชอบขัดใจใครนะสำหรับวันที่สองใช่ไหมเอ่ยนะคะ จึงทำให้ ยิ่งมีเพื่อนมากแล้วก็ชอบเจรจา มีวาทศิลป์ก็สามารถนำไป ใช้ประโยชน์ในการทำงานได้ดี เป็นคนฉลาดแม้กระนั้นก็ยัง ต้องการคำแนะนำและก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนใกล้ชิด เพื่อยืนยัน สิ่งที่ได้ทำลงไป นั้น ถูกต้องดีแล้ว หรือนำคำแนะนำและคำวิพากษ์วิจารณ์นั้น มาผสมผสานกัน เป็นแนวทางในการทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นอ่าสำหรับคนเกิดวันที่สองเนี่ยเวลา ใครแนะนำอะไรเขาจะขอบคุณนะนะเป็นวันเดียวเท่านั้นด้วยซ้ำนะคะทุกคน คนเกิดวันที่สองนะคะเขาจะเป็นคนที่ จิตใจดีจิตใจงามนะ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 อันนี้มาบอก ทุกคนแค่สองวันก่อนนะวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนาะเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็สวดมนต์จบแล้วแม่ก็จะอ่าอ่านให้ฟังสำหรับคนเกิดวันที่สามหรือไม่ก็ไปดูหน้าช่องของแม่เนาะนะอ่าจะบันทึกไลฟ์ไว้นะคะสำหรับคนที่อยากรู้นะว่าตรงกับ วันที่ตัวเองเกิดหรือเปล่านะที่คำทำนายหนังสือนี้บอกกล่าวไว้นะนะคะอืมก็ขอบคุณ น้องธนิชานะคะ ดอนน้อยนานะคะแล้วก็คุณกิตติพร ด้วยนะคะแล้วก็ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่า กดไลค์กดใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะวันนี้ ก็นอนหลับฝันดีกันนะคะขอให้ ทุกคนปลอดภัยจากพยานอันตรายแล้วก็ พี่ทหารในแนวหน้าด้วยนะขอให้ปลอดภัยนะคะอืมแล้วก็ บ้านเมืองเราก็ ขอให้มีแต่ความ โชคดีนะคะมีโชคดีมีชัยปรารถนาศัตรูแพ้พ่ายนะคะอืมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีจ้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ